สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องของการสร้างคอนเทนต์นะฮะแต่ว่าเราจะพูดถึงการกำหนดเป้าหมาย แล้วก็โครงสร้างของคอนเทนต์นะครับ การกำหนดเป้าหมายของคอนเทนต์นะครับเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะในการสร้างเนื้อหาให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็การมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะฮะจะช่วยให้ผู้สร้างเนี่ยสามารถกำหนดกลยุทธ์ แล้วก็แนวทางในการสร้างคอนเทนต์ได้อย่างเหมาะสมนะครับ ขั้นตอนแล้วก็วิธีการกำหนดเป้าหมายของคอนเทนต์นะฮะก็จะมีดังนี้หนึ่งก็คือการระบุวัตถุประสงค์หลักนะอย่างเช่น ถ้าเป็นในทางการค้านะฮะต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับว่าเราเนี่ยสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่ออะไร อย่างเช่น ถ้าสร้างเพื่อการรับรู้แบรนด์คอนเทนต์ที่ทำขึ้นมาก็จะต้องมุ่งเน้นไปให้ผู้คนเนี่ยรู้จักแล้วก็จดจำแบรนด์นะครับหรือถ้าสร้างขึ้นมาเพื่อเพิ่มยอดขาย เราก็จะต้องเน้นไปที่คอนเทนต์ที่มุ่งส่งเสริมการขายแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆแต่ถ้าหากเราสร้างขึ้นมาเพื่อให้ข้อมูลหรือว่าการศึกษานะครับก็จะต้องเน้นไปที่การสร้างเนื้อหาที่ให้ความรู้ แล้วก็ช่วยเพิ่มความเข้าใจในเรื่องต่างๆสองก็คือการกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะครับเวลาที่นักศึกษาทำขึ้นมานะครับให้นักศึกษาระบุไปเลยนะครับว่าใครคือกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ที่สำคัญจะต้องรู้นะครับว่าอายุเพศ แล้วก็ความสนใจของกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเราจะต้องมาวิเคราะห์ความต้องการความสนใจนะครับผู้สร้างคอนเทนต์ที่ดีนะครับจะต้องรู้ว่าสิ่งที่กลุ่มเป้าหมายต้องการรู้ หรือว่าสนใจเนี่ยคืออะไร เพื่อที่เราเนี่ยจะได้สร้างคอนเทนต์ที่ตรงตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดขึ้นมาสามก็คือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับในทุกเรื่องเลยนะครับการที่มีเป้าหมายชัดเจนเนี่ยจะย่อมทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่าย ไม่หลงทางนะครับฉะนั้นเนี่ยการทำอะไรก็แล้วแต่นะนักศึกษาจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็หากเราเนี่ยทำได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับแต่หากไม่เป็นไปตามที่เรากำหนดเนี่ยก็หมายความว่าเราเนี่ยจะต้องมุ่งมั่นพยายามต่อไปนะครับเพื่อให้สักวันหนึ่งเนี่ยมันประสบความสำเร็จในที่สุดสี่นะครับก็คือการเลือกประเภทของคอนเทนต์นะครับขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการเลือกประเภทของคอนเทนต์ที่เหมาะสมนะครับนักศึกษาต้องกำหนดนะครับว่าเราเนี่ยจะใช้คอนเทนต์ประเภทไหน อย่างเช่นเราจะใช้บทความหรือบล็อกหรือโพสต์โซเชียลมีเดียวิดีโอหรือว่าอินโฟกราฟิกนะที่จะช่วยให้คอนเทนต์ของเราเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้ห้าก็คือการวัดผลแล้วก็การปรับปรุงนะคะในขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการกำหนดวิธีการวัดผลนะคะหรือว่าในทางวิชาการเนี่ยเราจะเรียกว่าการกำหนด เค พี ไอ ใช่ไหมครับขั้นตอนนี้มีขึ้นมาเพื่อวัดความสำเร็จของคอนเทนต์เรานะคะอย่างเช่นจำนวนผู้อ่านจำนวนการเข้าชมจำนวนการแชร์จำนวนความคิดเห็นนะซึ่งเราก็จะนำข้อมูลเหล่านี้นะครับไปใช้ในการปรับปรุงคอนเทนต์ของเราให้มันดียิ่งขึ้นต่อไป หก ก็คือการสร้างแผนการเผยแพร่คอนเทนต์นะครับ เราต้องกำหนดระยะเวลาแล้วก็ช่องทางที่เราจะเผยแพร่นะครับ ที่สำคัญคือต้องมีการวางแผนครับเพื่อให้การเผยแพร่คอนเทนต์ของเราเนี่ยในเป็นอยู่ในช่วงเวลาที่มันเหมาะสมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นการเลือกช่องทางที่ดีที่สุดในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายนะครับ นั่นก็หมายความว่าผู้ที่สร้างคอนเทนต์นะฮะจะต้องเป็นผู้ที่ทันสมัยทันเหตุการณ์ เพื่อที่จะได้ดูนะครับว่าในช่วงนั้นๆเนี่ยเรื่องใดที่กำลังเป็นที่นิยมหรือว่าเป็นเทรนด์นะครับ เราเองก็จะได้สร้างคอนเทนต์ออกมาให้ตรงใจ ตรงยุค แล้วก็ตรงสมัย นักศึกษาครับ การกำหนดเป้าหมายของคอนเทนต์ที่ชัดเจนนะคะแล้วก็เหมาะสมเนี่ยจะช่วยให้เราสร้างเนื้อหาที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งมันจะส่งผลดีนะคะต่อการสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ช่วยให้บรรลุผลสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้นะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถัดไปเรามาดูส่วนประกอบหรือว่าโครงสร้างของคอนเทนต์กันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการจัดลำดับเนื้อหาให้ชัดเจน แล้วก็เข้าใจง่าย ที่สำคัญก็คือเพื่อให้ผู้อ่านสามารถติดตาม แล้วก็เข้าใจข้อมูลได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนประกอบของคอนเทนต์ที่ดีนะฮะจะช่วยให้เนื้อหาเนี่ยมีความน่าสนใจ น่าติดตาม แล้วก็ตรงประเด็นนะซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับโครงสร้างของคอนเทนต์เนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักดังนี้ ส่วนที่หนึ่งก็คือเกริ่นนำหรือว่า introduction นะครับ วัตถุประสงค์ของส่วนนี้ก็เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้อ่านนะตั้งแต่ต้น แล้วก็เป็นการอธิบายให้ผู้อ่านเนี่ยรู้นะครับว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยจะเกี่ยวกับอะไรนะส่วนประกอบก็คือการตั้งคำถามหรือว่าประเด็นที่น่าสนใจนะฮะอธิบายความสำคัญของหัวข้อที่กำลังจะนำเสนอ แล้วก็แนวทางที่ผู้อ่านจะได้รับจากการอ่านคอนเทนต์นั้นๆ เทคนิคนะฮะของการสร้างส่วนนี้นะครับคือต้องทำให้สั้นกระชับแล้วก็ชัดเจนนะครับเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้อ่าน อ่าส่วนที่สองนะก็คือเนื้อหาหลักหรือว่า body นะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่ออธิบายรายละเอียดของเรื่องราว ข้อมูล แล้วก็ประเด็นที่ต้องการจะนำเสนอให้ชัดเจน แล้วก็ลึกซึ้งนะครับส่วนประกอบของส่วนนี้นะครับส่วนที่หนึ่งเราจะเรียกว่าหัวข้อย่อยนะฮะหรือว่า subheading นะครับจะต้องแบ่งเนื้อหาออกเป็นส่วนๆเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยติดตามได้ง่าย ส่วนที่สองก็คือการให้ข้อมูลนะฮะจะเป็นการอธิบายรายละเอียด ข้อเท็จจริง หรือว่าขั้นตอนต่างๆ อย่างชัดเจน ส่วนประกอบถัดไปนะครับก็คือตัวอย่างหรือว่ากรณีศึกษานะฮะจะมีขึ้นมาเพื่อเพิ่มความน่าสนใจนะฮะด้วยตัวอย่างที่ชัดเจน แล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ ถัดไปก็จะเป็นภาพประกอบหรือว่ากราฟิกนะครับ เราจะต้องใช้ภาพหรือว่ากราฟิกในการเสริมความเข้าใจ แล้วก็เพิ่มความน่าสนใจนะครับ เทคนิคของการสร้างส่วนนี้นะครับ นักศึกษาจะต้องใช้ภาษาที่ชัดเจน แล้วก็ไม่ซับซ้อน นอกจากนั้นก็ต้องแบ่งข้อมูลให้เข้าใจง่าย แล้วก็ใช้พวก bullet point นะฮะหรือว่าหัวข้อย่อยเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยไม่รู้สึกว่าข้อมูลเนี่ยมันยืดยาวจนเกินไป และส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนสรุปนะหรือว่า conclusion นะครับวัตถุประสงค์ของส่วนนี้นะครับก็เพื่อสรุปใจความสำคัญของคอนเทนต์แล้วก็โน้มน้าวให้ผู้อ่านเนี่ยทำบางสิ่งบางอย่างตามที่ผู้เขียนเนี่ยต้องการนะครับส่วนประกอบของส่วนนี้นะฮะหนึ่งก็คือการสรุปประเด็นสำคัญที่กล่าวถึงในเนื้อหาหลัก แล้วก็การโน้มน้าวให้ผู้อ่านเนี่ยทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะอย่างเช่นกดติดตาม กดแชร์ หรือว่าการแสดงความคิดเห็น รวมไปถึงการสมัครรับข้อมูลเพิ่มเติม เทคนิคในการทำเนื้อหาส่วนนี้นะครับ ต้องทำให้สั้น กระชับ แล้วก็กระตุ้นให้ผู้อ่านเนี่ยทำบางสิ่งบางอย่างตามที่ผู้เขียนต้องการให้เขาดำเนินการ เป็นยังไงกันบ้างครับ คลิปนี้นะฮะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการกำหนดเป้าหมาย แล้วก็ส่วนประกอบของคอนเทนต์กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะพูดถึงคุณสมบัติในการเขียนคอนเทนต์ต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ